จบไปแล้วค่ะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ตีไปสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเอาตรงเต็ม
เต็มอิ่มมากอะ
จุใจสะใจ
เนาะ
จุใจ
มาก
ชุดจุใจ เค เอฟ ซี ยังไม่สู้
อืม
ให้พิเศษจุกๆแบบ
จริง
จริง นี่มัน
เออ
นารา
เป็นแบบพิเศษ combo set
จุก ๆเออเนี่ยจุก
เฮ้ย
ทำถึงมากอี
ๆหนังโรงจริง
พีเนี้ย
สนุกมากเนาะ
จริงๆ คนที่ซื้อบัตรคุ้มมากเลยอะ
จริงจริงคุ้มจริง
เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่ง
ดูหนังหนึ่ง
ดูหนังเรื่อง
เออจริง
เรื่องหนังหนึ่งเรื่องทุกคน
หนึ่ง ในจอขนาดยักษ์
จริงขอบคุณ
แบบ
จริง
พี่อ้ายที่จัดรอบดู อี พีแปด
จริง
แม้เราจะไม่ได้ไป
เนาะ
ใช
จริง
แต่ก็ดีใจกับทุกคน
่
คู่ควรมากนะคะ
ที่
อี พี นี้
ทุกคนที่กดทันกดได้เนาะ
จริง อีพีนี้คือเดบสุดๆ
แล้วแล้วฉาก
น้องที่ออฟฟิศฉันก็คือกดทันทั้งสองรอบ
จริงฉากซีนอะไรเงี้ยคือสวยมากจริงๆ อี พี นี้เหมาะกับแบบอยู่บนจอใหญ่ๆเนาะ
การฉายในหนังโรงเนาะ
เนาะ
อ๋อ
อืม
จริง
แล้วมี
ไม่รู้จะไปที่อะไร
ใช
ใช
ก่อน
่
่ เราเราเราว่าเราจะต้องไปที่ทีละเรื่อง
เราต้องไปที่
อืม
เบาๆก่อนเบาๆก่อน
ความเบาๆความรักที่ดีอะไรเอ่ยก่อน
ความรักที่ดี
อืม
คู่พี่น้อง
เออ
I love พี่น้องสองคนนี้มาก โอ้โอนะ
โอโอ
เออน่า
โอ้นาน่า
นะ
รัก
รักมาก
น่ารักมาก
น่ารักจริง
จริง
จริง
ก็เขาเป็นคนที่
แคดดี
แบบเขาเรียกว่าไงเหมือนกับพอรู้ว่าอะไรมันเป็นยังไงเขาก็โอเค
จริง ไม่ฝืนไม่ดันทุรั
ไม่ฝืน
accept กับคำ
ง
ไม่ดันทุรังแล้วก็ไม่ทำตัว
เนาะ
toxic ให้มัน
ใช่
แล้วเขียนสร้างตัวละครได้ดีนะไม่มีใครเป็นตัวร้ายแบบเป็นเป็นคนที่แบบน่ารักอ่ะ
แบบเกิดแบบเป็นคนไม่ดีเออใช่ใช่จริง ยกเว้นไอ้ก้าน่ะ
อืม
เออใช่
กับ
อืม
มันถือว่า
ลูกน้องอาดอาด
เขียนแบบ
เออ
ออกมาได้น่ารักอ่ะ
เออ จริงแบบไม่มีใครที่แบบเรารู้สึกว่าจะต้องแบบเกลียดเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
เอาใจช่วยเลยอ่ะ
จริง
เป็นความ
จริงเป็นพี่น้องที่
เพราะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
สัมพันธ์
น่ารัก
อย่างที่เคยบอกไป
จริง
ถูก
จริง
คือแค่มันมันไม่คลิกกันอ่ะ
อยากจะขอความชัดเจนเฉยๆเพื่อที่จะ
มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่
ใช่
เดินหน้าต่อไปเนาะเรื่อง
ใช่
ถูก
ปกติ
ก็น่ะพอเคลียร์ใจก็ move on
move on
อย่างรวดเร็ว
อืม
happy
ปลอบกันสองพี่น้องน่ารักอืม
เนาะเอ็นดูมากเพราะฉะนั้นพี่พงษ์ของเต้ยไปเที่ยวงานวัดได้ตลอดเวลา
เอออยากเป็นลูกสาวกำนันนะคะ
จริง เรา
เขาเป็นเซอร์ไพรส์กำนัน
จริงเป็นลูกกำนัน
นะ
สรุปว่าน่ารักดีมากนะคะ
นะ
ดีมาก I love มาก
จริง น่ารักน่ารักจริง
จริง ไปซานเจก่อนปะ
ชันเจ
อุ้ยน่ารักว่ะ
อืม ยังคงมวลความน่ารักได้เหมือน
น่า
จริงน่า
เดิมเลย
รัก
รัก
อ่ะมัน
น่ารักมาก
เป็นอะไรอ่ะเป็นได้แค่เพื่อน
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
มันแซะเขาตลอดเลย
ทุกคนน่ารักมาก
เนาะเรา
ไม่เยอะไปไม่น้อยไป
เออไม่เยอะไม่เยอะกำลังดี
เนาะ
กลมกล่อมกำลังดีนะคะ
ก็
อืม
เนาะมันก็เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเป็นธรรมชาติในแง่ที่ว่า
ใช
อื่ม
พอ มันเริ่มจากเป็นเพื่อนแต่ว่าพอมันลึกซึ้งไปแล้วเนี่ย
มันจะอยู่ตรงไหนดี
มันจะตรงไหนดีนะถามว่าฉันรู้สึกดีกับเธอไหมฉันก็รู้สึกดีแต่ว่า
เออ
มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะตอน
เปิดเผย
มันเร็วไป
นี้มัน
เอ
เออแต่
เร็วไป
หน่อย
นี่เข้าใจสองคน
อ
หน่อย
นะเพราะว่าในมุมมองของตัวเจ้าเจ๋เขาคงชอบความชัดเจนป่ะแบบอะไรแบบนั้นนะ
อืม ชาญ
ชาญชาญชาญ
เออใช่โทษที
ชาญ
เขาชอบความชัดเจนใช่
อืม อืม
ชานเขาแค่กลัวว่า
อืม
อ้าว แล้วมันคืออะไร
เออคน
feel
เออ
มาแบบเนาะ
นั้นแต่พอน้องชัดเจนหมายถึงว่าพออธิบายว่า
ใช่
ก็เข้าใจ
ทำไมถึงแบบยังไม่ใช่ตอนนี้ ก็คือเข้าใจแค่
เข้าใจ
อืม
นั้นเลยคือแค่แบบรู้สึกว่า
อืม
อ้าวตอนแรกที่งงๆคือรู้สึกว่าอ้าวแล้วความสัมพันธ์เรามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้อง
เนอะแต่พอได้
อืม
ก็เลยแบบแค่
ฟัง
ดูเหมือนทำ
งอนแค่รู้สึก
อธิบาย
ทำตัวไม่ถูกนิดนึงว่าแบบอ่ะแล้วต่อหน้าเออคนอื่นเราต้องทำยังไงหรอหรือยังไงอะไรแบบนี้เนาะแต่พอเคลียร์กันแล้วก็คือน่ารัก
ว่าแบบ ใช่ มันไม่รู้จะวางตัวเองไว้ตรงไหนอ่ะอืม จริง
เนอะ
มาก
น่ารักมาก
น่ารักมาก
happy
มึง
ที่นอนจับ
จริง
น่ารัก
มือไอ้บ้า
น่ารักมากน่ารัก
น่ารักจริงๆนะ
จริง
มาก
สองคนเล่นได้เคมีเข้ากัน
เออ
แล้วคือ
มาก
อืม
คุณชาญเขาแบบไม่ธรรมดานะเขารุนแรงนะ
อืม เออ
เขาเดินเกมเร็ว
ใช
เขาก็วัตถุ Wi-Fi เหมือนกัน
่
วัดหัว
มือแตะนิดเดียวเขาลุก
จริง
ไม่ได้เลยครับ
เลย เขาแบบไม่ได้เลย
อย่ามาแตะ
ลูกเขยเรื่องนี้ทุกคนแตะนิดเดียวก็
Wi-Fi
ลูก
คือ
ไม่ได้
ลุกพรึบ
เป็นวัตถุไวไฟ
อืมเป็นวัตถุ Wi-Fi
เป็นวัตถุ Wi-Fi กันทุกคน
เป็น hot nerd ที่แท้ทรู
ไฟกับน้ำมัน
จริงมึง
อืม
งั้นเดี๋ยวผมทำแรงไปหรือเปล่าครับ
ไอ้บ้าตอนที่คุยกันคือเขินว่า
แบบเขาพูดกันเขาพูดแบบน่ารักนะพูดแบบตรงไปตรงมาแบบซื่อๆอ่ะแบบน่ารัก
เออ จริงแล้วพอแบบทำหน้าความหน้าเป็นชาญแล้วมันแบบหน้า
ใช
น่ารัก
ซื่อแบบมันไม่รู้อ่ะ
่น่าซื่อแบบเราก็
อืม
เออก็แบบเอ็นดู
น่ารักจังเลย
เอ็นดูเอ็นดู
จริงมัน มันก็เออน่ารักอะมันก็เขินนะทุกคนมาถามอะไรแบบนั้น
จริง
จริง
ปินปิน
ทำไงดีอ่ะ
น่ารัก
เออทำไงดีอ่ะไม่ทำ
ก็มันไม่รู้ทำไง
อยากมีชาอยากมีชาเป็นของตัวเองอะ
ไง
ยากหน่อย
ยากหน่อยเนาะ
เออมัน
แว่น
เอาใจ
น่ารัก
มานี้มามันเป็นไทป์ที่แรหน่อยนะ
เออ
เอาใจช่วยนะ
เต้ย
จริง
จริง
มันก็ค่อนข้าง
เต้ย
แพ้มาตลอดส่งแว่นโอ้ย
จะแบบ
ตัวตัวแม่ตัวอะไรตัวแม่แพ้นมตีเออตัวแม่แพ้นมตี
ตัวแม่แพ้ทรงติ่ม ตัวแม่แพ้ทรงติ่มอยู่
เอ
เออน่ารักมาก
แล้ว
อ
จริง
เออมึงแล้ว
แล้วเวลาเจ็ดมันเขินฮอปอะ
จะ ตายเอาให้ได้
โอ้
จริง
มันมันเอ็นดูนะ
เออน่ารักมึงเราได้ที่แน่ๆก็คืออีนี้
ดีมาก
อี พี นี้เป็น อี พี ของแบบคู่หลัก
ใช
อืม
อ่ย่าง
ต้อง
อย่าง
เนาะต้อง
ให้
จุกอุก
ให้ ในหลายๆมิติ
จริงๆ
อืม
ด้วยเนาะไม่ใช่แค่
จริง
ใช่
แบบความรัก
นี่รู้
ก็คือ
อย่างเดียว
นี่รู้สึกว่ากำลังดีหมายถึงว่าไม่ได้ช้าเกินแล้วก็ไม่ได้เร็วเกินกำลัง
อืม อืม
แล้วไม่
อยู่ในจุดที่
อืม
กลม
พ่อครูได้ได้สารตะ
ตกผลึกเนาะได้ตกได้
ได้
เออ
อืม
ตกผลึกหน่อย
ได้วิเคราะห์ความคิดตัว
ขันติที่
เออ
เอง
ศึกษาไปก็วางลง
วางลง
ก็คัน
ก็วางลงซะ
ซะ
ก็แตกเลย
จริง
ปิดนะเออ
จบอะไรเงี้ย
จริง
คือรู้สึกว่ากำลังดีคือคนดูอะน่าจะรู้อยู่แหละว่าทำไมมันถึงแบบไม่ได้ง่ายและรวดเร็วเหมือนคู่เหมือนคู่รองเนาะ
อืม อืม ใช่ใช่
เพราะด้วยความที่แบบหลายๆ
ใช่
เนาะ
อย่างปมที่เขาเคยเจอมาเรื่อง
องค์
อืม
ที่บ้าน
ประกอบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
สถาน status ของ
status คือหลายอย่างอะไร
condition
เนาะความพ่อครู
เงี้ยแต่ว่าโดยรวมนี่รู้สึกว่ากำลังดีคือ
volume ดีอะแบบ
พ่อครูก็ไม่ได้ทำให้มันแบบ
อืม รุนแรง
ยืดเยื้อไป
ใช
ใช
นานมากกว่านี้คือ่ถ้าตอนเนี้ยยังไม่จบคู่หลักอีกก็อย่างที่เคยบอกไปว่ามันก็จะรู้สึกว่า
่ ก็มันก็อืมมันจะไม่มีเวลาแล้วอะ
เริ่มช้าแล้วเพราะว่า
ชาและ
อืม
อยากให้เขาได้รักกันเพื่อที่จะนี่ไง
ไปดำเนิน
มา
ศึกใหญ่มัน
เรื่องอื่นแล้ว
แล้ว
ศึกใหญ่มันมา
มันมารอแล้ว
โอ้โหเราใหญ่มากนะ
อืม
พอมาทีก็คือมาแบบเต็มข้อเลยอะแบบ
จริง
อืม
จริงเธอ
พักแล้วกูให้มึงพักมีความสุขมาแล้ว
เพราะว่าใกล้วันเกิดแล้ว
ถูก
ใช
จริงๆอ่ะ
แต่
่
มันต้องไปเรื่องอื่นแล้วจริงๆเนาะมันต้องล่วงรู้อะไรหลายๆอย่าง
แบบ เออ ใช่มันต้องล่วงแล้ว
เออต้อง move แล้ว
ใช
แต่แบบต้องแวะมาชื่นชมคู่หลักก่อน
่ เออ
ฉันรู้สึกว่าเป็นเป็นเคมีที่แบบ
แวะเลย
เราเห็นครั้งแรกเนาะหมายถึงว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นการแสดงของทั้งสี่คน
คุย จริง
ที่ได้เห็นแบบเป็น moment เต็มๆไม่ได้นับแบบ
ครั้งแรกเรื่องแรก
ที่ที่เคยผ่าน
เออ
อืม
มาเออ
เรียลิตี้หรืออะไรอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือเต็มๆแล้วรู้สึกว่าแบบมึงมันแบบ
ดีมาก
เขาเหมาะกันมากหมายถึงเคมงเคมีเออเขาเล่นให้เราเชื่อมากคือทุก
อืม อืม
ว่าเขา
ครั้งแบบ
อืม
เวลาดูนี่รู้สึกว่าสายตาพ่อครูมันแบบมันตรงชัดมาตั้งแต่แรกแค่มันไม่ได้พูดออกมาเหมือนแบบกลัวดอกพิกุลจะร่วงเพราะตบตีกับหัวอยู่
อืม ใช
จริง
แต่จริงๆคือ่การกระทำมันชัดมาโดยตลอดแค่แบบพยายามแบบหักห้ามใจตัวเองมากๆว่าแบบ
อืม
เขา
อืม
กูจะ
แสดงออกไม่ค่อยเก่งเนาะ
เออยังไงนะกับสถานการณ์
เออ
มันมีหลายเรื่องให้คิด
ตอนนี้
คือมันมีหลายเรื่อง
อ่ะ
ใช่มันมีหลายเรื่องให้คิดแล้วพอพอมันชัดเจนเหมือนเขาได้คลี่คลาย
จริงๆอืม
ปลดล็อกปลดล็อก
ก็คือใส่เต็ม
ได้เออได้เหมือนเคลียร์ทุกอย่างแหละ
อืม
จบปุ๊บพอชัดเจนปุ๊บ recheck แล้ว
อืม
บอกความรู้สึกตัวเองปุ๊บ recheck ว่ารู้สึกเหมือนกันใช่ไหมหลังจากนั้นโอ้โห
มันก็ตรงกันอดี
สายตาพ่อครูแบบ
จริง
เออมันข้างรักมากอยู่
เนาะ
มึง
นะ
นี่ชมเก่งมากอาจจะแบบเคยเห็นงานแสดงเขามาก่อนหน้านี้เนาะวิมงวิมานหนามอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
รู้สึกว่าเก่งเก่งขึ้นเรื่อยๆมากๆแบบ
อืม จริง
อืม
ดีใจที่ได้ค้นพบเขามากเลยอะ
อืม
เรารู้สึกว่างานสายตาเขาแบบมันละเอียด
อืม
มากแล้วแล้วมองเหมือนแบบเอ็นดูปนแบบข้างรักปนแบบอยากรักษาเธอไว้อยากแบบดูแลนะอะไรอย่าง
ยากอ่ะ
อืม
เงี้ยเออแบบมันเป็นแบบหูหลากหลายอารมณ์อะ
มวลอารมณ์เนาะหลายๆแบบไม่ได้ไม่ได้มองว่าแบบเป็นความพิศวาสแต่มันเป็นมากกว่านั้นที่ที่แบบอยากจะทะนุถนอมไม่ให้
เออจริง เนาะ
ทะนุถนอม
เป็นไม่ให้แตก
จริง
เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยอยากจะ
สลายอะไรอย่างนั้นอ่ะ
จริงหลายลึกอะ
ปกป้องคือ
มันมัน
มีแต่ความมีแต่ความหวังดีที่จะส่งให้
ใช่ไม่ได้มองไปรู้สึกว่าเป็นอีกแง่หนึ่ง
โอ้สายตาดี
อืม
เลยแบบโห
มันน่าจะมีความแบบทั้งผูกพันมา
ใช
อะไร
ใช
จากแบบ
อย่างนั้นด้
่
่
อดีตด้วยแล้วก็มามาเกิดขึ้นใน
วย
อ๋อ
ว่าเก่งต้องทำการบ้านหนักมากแล้วก็ทำออกมาได้
แบบภพภูมินี้อีกเนาะ จริง
จริง
ดี
เนาะ
สายตาดีมากดีมากจริงๆตั้งแต่แบบตอนที่แบบนั่งเคลียร์ใจกันใต้ถุน
สุด
อื
บ้านอะไรเงี้ยเออคือ
อืม
ม
แบบเรารู้สึกว่าการเล่นของเก่งคือแบบมันค่อนข้างจะไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆจากความรู้สึกที่มันแบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเจ้าน้องเข็มเองอีกอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม โอ้น้ำปิงคือโคตรมีเสน่ห์
น่ารักมาก
ๆใช
เลยอะ
จริง
่
ทุกคนอันนี้คือแบบ
น่ารักมาก
นับถือใจมากน้ำปิงตัวจริงตัวสูงเท่ากันเลยทุกคนแบบจริงๆคือแบบแต่เนี้ยสามารถเล่นให้ดูตัวเล็ก
อืม
ใช
อืม
ได้จ่ริงๆอะ
น้ำปิงดูตัวเล็ก
อืม
แบบ
มากเนาะแบบตัวเล็กกระจิ้วนึง
มึงกูแบบ โอ้โหซื้อแล้วตาแป๋วแหววแบบ
ตาแป๋วแหววจริง
อืม
เออนี่เรารู้สึกว่าคือคือเขมเป็นคนมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองคือเขารู้ตั้งแต่
อืม
day one อะว่าเขารู้สึกดีกับคนคนนี้
อืม
แล้วก็พยายามที่จะแสดงออกไปแล้วแต่แบบโดนแบบปฏิเสธกลับมาก็ไม่
อืม
อืม
อยากที่จะไป toxic ในชีวิตเขาเนาะ
อืม
จริง
พยายามรักษาระยะพยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรแก้ที่ตัวเองจบเรื่อง
ก็ยอมรับ
อืม
นี้เถอะกูอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ใช่
อืม
ตัวเองมาโดยตลอดเลยคือเป็นเด็กดีอะจนพอวันหนึ่งที่เขาแบบเขาได้พูดความรู้สึกของเขามาอ้าวเขายอมรับแล้วว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับเรางั้นมันก็เราก็ต้องแบบ
อืม อืม อืม
อืม
เออ accept กับกับสิ่งที่เขาตอบรับมาเพราะว่ามัน
อืม
อืม
ก็เป็นความต้องการของเราแล้ว
อืม
แล้วน้ำปิงก็เล่นชัดมากๆว่าแบบ
จริง
กลายเป็นน้องน้อยแบบที่แบบ
ตัว เนาะ
ตัวกระเปียกนึง
เออแล้วเวลาเรียกพี่มึงคือเขินแบบห
เออ
พี
ากูแบบโอ้โห
่ ต่อไปนี้เรียกพี่ตอนอยู่กันสองคนนะ
จริงคือโดนแซวฉ่ำเดินออกจากโรง
โอ้ย
เรียก
โดน
ไม่ไหว
พี่
แซวกันฉ่ำแน่นอน
ว่ะ จริง
พี่ทั้งโรงแน่นอนมึงเขิน
ไม่ไหว
เขินมาก
มาก
ไม่ไหว
เขินจริง
จริง
ขอบคุณที่ค้นพบเก่งน้ำปิงรู้สึกแบบ
โนดีมากดีมาก
เนาะจังหวะชีวิตมันจังหวะชีวิต
จริง
จังหวะชีวิต
อะด้วยอะแบบพอถูกที่ถูกเวลาถูกยื่น
อืม อืม
เนาะ
มาแบบเนาะ
เนาะ
จริง
มันเลยแบบฉุดไม่อยู่แล้วอะตอนเนี้ย
แต่ว่าบทมันเลือกเลือกคนนะเรา
เลือกคนเออนี่ก็เชื่อ
เลือก
ว่าแล้ว
เหมือนกันบทเลือก
คนจริง
เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมเหมาะสมอ่ะ
คน ทั้งหมดเลย
เออคือ
อืม
การที่เก่งแบบเล่นเป็นพ่อครูเรารู้สึกเชื่อในตรงนั้นมากเลยนะแบบเขาดูมีทรงอำนาจอะไรบางอย่าง
ๆอืม
เนาะ
ที่คนเห็นแล้วจะรู้สึกเคารพเขาได้
ใช
เออ
จริงๆอ่ะ
่
เพราะเราไม่มองไม่เห็นเก่งเลยนะเวลาดูเนาะเรามองเห็นแบบ
เออ อืม
จริง
พ่อ
พ่อคร
จริงจริงูจริง
ครูอะมองไม่เห็น
ใช่
จริง
แบบด้วยท่าทางท่านั่งการพูดหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเขาเขาเก่งมากจริงๆส่วนเจ้าน้ำปิงเองก็
เก่งเลย มองไม่เห็นน้ำปิงเลย
เป็นเป็น character เข็มที่แบบ
น่ารักอ่ะเป็นแบบน้องอ่ะ
เนาะ
น่ารักมาก
เหมาะเล่น
อืม
ใครจะไม่ชอบน้องปิง
ให้น่าสงสารด้วยอะแบบคือแบบ
อืม
น่ารัก
คือเขาอยู่แบบถ่อมตัวในจุดจุดนี้
ใช่เพราะเขารู้ว่า
อืม
มากๆอ่ะ
ชีวิตนี้มันแบบกูจะไม่ได้เหลือเวลาในการที่จะใช้ชีวิตอยู่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จริงแล้วเหมือนแบบไม่ได้อยากจะให้ตัวเองไปเป็นภาระในทุกๆ
เล่น
เนาะเหมือนเขาเขาดาว
สมการของทุกคนอะ
เขาดาว
เขาดาว
เออเหมือนแบบถ้าจบที่กูแล้วเบาสุดอะก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมาแบบ
อืม
มาเดือดร้อนกับเขา
ว่าเออเพราะว่าเรื่องที่เขาเจอคือเขารู้ว่ามันเพราะเขาอะ
นี่มันกลายเป็นแบบ คนรอบข้างทั้งหมด
ใช่
ใช่แต่เนี่ยตอนเนี้ยที่น้องยอมที่จะยอมรับความช่วยเหลือเพราะว่าเพราะว่าครูพูดว่ามันเป็นเรื่องของพวกเราทั้งหมด
เลยอะ
อืม
ที่เคยเกี่ยวข้องกันมา
ใช่
มันก็ต้องจับ
อืม
มันเป็นเหมือนสิ่งที่แบบเราต้องกลับไปเพื่อ
มือช่วยกันไป
ไปแก้
เพื่อ
ไปดู
จัดการมันเนาะ
เออ
ไปไม่รู้ว่าจะแก้อะไรยังไงแต่มันต้องไปด้วยกันเพราะมันเหมือนกับ่ทุกอย่างมันเป็นบ่วงที่
ใช
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะแก้ได้ไหม
มันมา ผูกกันไปแล้วอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกฉันว่ามัน
เออ
จริง
ก็ทำให้น้องรู้สึกแบบ
อย่างน้อยอย่างน้อย
ใจชื้น
ใจชื้น
ก็ม
อุ่นใจีนะ
ขึ้น อุ่นใจขึ้นแล้วก็รู้สึก
มีพวก
อืม
ว่า
ไม่ได้อยู่คนเดียว
เฮ้ย
ไม่อยู่คน
อ่ะ
ไม่ได้อยู่คน
แล้ว
เดียว
เออ
มันดูมีทางแก้เออ
เดียว จริงมันดูมีทางแก้
จริง
เออ
ขึ้นมาจากหลวงปู่เกษมขึ้นมาอีกใน
ใช่
อี พี
ลุ้น
ซึ่งซึ่งเรายังไม่
นี้
ยังมาไม่ถึง
เห็น
ยัง
ค่ะ
รถไฟดีเลย์
มาไม่ถึงใครเล่นไม่รู้แต่แบบ
รถไฟขัดข้องสุด
ตื่นเต้นไปหมดละ
เนาะตื่นเต้น
จริง
จริง
เนาะว่าใครจะเล่นจริง
ใช่ แล้วพอฮิม
เหตุการณ์ตอนท้ายคือแบบ
โหแต่คือเล่นดีมากทั้งแม่
อืม
ๆดีแม่นกน้อย
นกน้อยและ พี่กรีนอันนี้ชื่นชมมากๆคือรู้สึกว่ามันยากนะที่แบบต้องเล่นให้แบบคนดูตอนแรกแบบใช่ไหม
อืม อืม เออ
แล้วก็ใช่
ตอนแรก
ใช่
ไหมอะไร
นึกว่ายาย
ไหม
ใช่
อย่างเงี้ย
สีร่างตุย
สับยายสี
ใช
จริงนึก่ว่าแบบยายสี
จะ
ตกใจ
ตุยแล้วจะมาลาอะไร
มาลาจะมาลาเอา
คือแบบ
จริง
ขนม
ลมมัน
อย่างเงี้ย
มาให้
พัดมาไง
แต่พอพูดปุ๊บกูแบบไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แหละ
มีทรงใช่ไหมแบบแปลก
ใครหรอ
แปลกเขา
ๆถือกระทง
เออ
พูดเขาแปลกอ่ะอืม
ถือกระทง
จริงแต่ยายสีก็ได้ไปทวงอยู่ว่าสรุปแบบกลัวแบบพอมันใช้อาศัยจังหวะอ่อนแอแล้วมันก็แบบจำเอออะไร
อ๋ออ๋อเออเข้ามา
อืม
อย่าง
แทรก
เข้ามา
เป็นได้
เงี้ย
แทรก
เป็นได้
เออ
เป็นไปได้
นะจังหวะอ่อนแอจริง
อาจจะเข้ามาสิง
น่าจะเข้ามาเรื่อยๆด้วยซ้ำตอนตอนแกอ่อนแออะแบบ
จริง
อืม
อืม
ค่อยๆแบบเข้ามาเข้ามา
พยายามไง
แล้วเหมือนแบบด้วยความที่นางก็
สู้อ่ะ
โดนสิง
ยายสีมีวิชาก็พยายามที่จะแบบ
มี สู้กันอ่ะ
งัดกับอะไรทำให้แบบร่างกายอ่อนแอหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแบบอึดอัดอยู่ข้างในเหมือนมีโดนอะไรนั่งทับอะไรอย่างงี้
จริง อูแต่ซีนตอนท้ายคือจบได้แบบ <gasps> เรื่องใหญ่ม
อืมพุ่งมาเลย
แต่สะใจมากเลยเนาะแบบพอจบ
าก
เออ
แบบโห
อืม
รอดูแบบเวลาที่ กรีนแสดงเป็นพลังลำพึงออกมาแบบเต็มๆเพราะแบบเรายังไม่ได้เห็นซีนแบบ
แสดงพลัง
อืม
เนาะแบบ
แอคชั่นขนาดนั้นของลำ
งัดข้อแบบ
จริงยังไม่ได้
พึงอ่ะ
จริงๆอ่ะ
รู้สึกว่า
ความแค้น
ลำพึงน่ากลัวขนาดนั้นตอนเนี้ยยังไม่ได้เจอ
ใช่เพราะว่า
เต็มเต็ม
เพราะว่ายังไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนั้นแบบแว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 บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตอนเนี้ยเอาละ
แวบๆแต่ที่ทำ
แล้วพอมันเริ่มเห็นแบบหินจากอดีตเพิ่มเติมอีกก็ยิ่งแบบ
อ่าเรื่องแม่ของแม่ของเขมมี
เออเห็นหน้าแม่
แต่น่าจะร้าย
ส่วน
เขม
อยู่นะดูจาก
น่าจะเป็นแบบ
เพราะว่าดูเหมือนเป็นคนที่อุ้มลูกลำพึง
เอาไป
อื
เอาไว้
เออน่า
ม
เลย
จะทำเขาไว้หนักหนาอยู่
คือแบบ
จริง
โอ้โห โอ้ my god
ก็เลยแบบว่าแบบก็เลยเป็นที่มาแบบว่า
มึงเข้าลูกกู
มึงฆ่าลูกกูกูขอสาปแช่งถ้าเกิดว่ามึงมีลูกทุกๆ
เออน่าจะผูกใจเจ็บมาก
ใช่
ชาติ
ลูกมึงต้อง
ใช่แช่ง
อืม
ตาย
ลูก
อย่างนั้น
แช่งลูกแบบกระทบแม่ลูกแหละ
อืม
ใช่
มันก็เลยกลายมาเป็นบ่วงกรรมกัน
อืม
จริง
ทุกคนแต่แบบอดีตเตรียมพีค
นั่นน่ะ
มันต้องแบบ
มัน
สิ
มันต้องน่าสงสารมากแน่ๆเลยอะ
ต้อง จริง
ลำพึงจะต้องเป็นคน
จริง
แล้วคืออยากแบบแล้วแต่ละคนจะไปอยู่ตรงไหนของอดีต
ที่น่าสงสารจริงๆเออลองของ
เป็นใครนะ
เป็นใครในอดีต
เออน่า
เป็นใครนะ
เนาะแล้วใครจะมาเล่นเป็นอดีต
น่าน่าติดตาม
คือนอกนอกเหนือจาก
นั้น
part ในยุคของสองสี่เจ็ดห้าอะไรตอนนั้นแล้ว
อืม
ย้อนขึ้นไปอีก
อ่ะอ่ะ ย้อนเข้าไปยุคไหนสมัยย้อนไปอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าจะประมาณนั้นก็คือแบบน่าจะแบบว่าซับซ้อนซ่อน
จริง
โอ้
เงื่อนแล้วก็แบบเข้มข้น
อืม
จริงตอนนี้คือน่าเป็นห่วงทุกคนนะพ่อครูด้วยอ่ะ
จริงจบได้แบบอยากดู
โหแต่พ่อครู
เออ
ต่อมากๆเนา
ไม่เคยโดนอะไรหนักขนาดนี้เนาะนี่คือหนัก
เพราะปกติเขา
ะ
ที่สุดแล้วอ่ะ
ไม่เคยรับของใคร
เขา
เออเขา
ใช
จริงๆ
ไม่ค่อย
ไม่เคยรับของใคร
อ่ะเอ่ออันนี้เขาคงแบบเป็นความไว้ใจ
เนาะเพราะว่าคนที่เป็น
เป็นเขาไม่ค่อยกินอ่ะเขาจะกินเซตของเขาเลย
หมอธรรมเขาก็แบบจะ ใช่แต่อันนี้คือก็ด้วยความที่แบบเชื่อว่าตอนแรก
อืม
เลยสีทาม
ก็นึกว่าเป็นยายสีทำจริงๆก็เลย
บวกลายมือน้องที่เขียนเอาไว้ไง
ใช
ใช่
กำลังคลั่งรักเลยเข้าใจปะ
่
อืม
ยิ้ม
ก็เลยแบบ
จริง
ยิ้ม
happy มากกินอย่างมีความสุขแล้วเป็นไง
แต่ทำดีมาก
ต้องพึ่งพ่อ
ทำเลือดออกตาดีมากอ่ะ
จริง แล้วแบบตอนที่กระอักออกมาคือแบบโอ้ยน่ากลัว
เออเล่นดีมาก
ถ้าไม่ใช่
จริง
หลวงปู่คือไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย
แต่หลวงปู่
จริง
ต้องรีบมาอย่างด่วน
จะมาทันไหมอ่ะ
จริง
เลยอะ
ตอนนี้คือแบบเรามีหลวงปู่เกษมที่เป็นที่เป็นหิน
คนเดียว
เป็น
ใหญ่
ใช
คี
่
แล้วก็ท่านท่านในถ้ำไม่รู้ว่าจะยัง
อ๋อท่านอ๋อ
อ๋อแต่ว่าท่านก็
สามารถช่วยแบบ อะไรได้ไหมแต่ท่านดู
ท่าน
โหย
จะไม่อยากยุ่งอืม
เออจริงเจอกับลำพึงท่านก็ดูลำบากเหมือนกันนะ
ท่านไม่อยากยุ่งกับ บ่วงกรรมของใคร
จริง อาจจะต้องแบบ
จริง
มีหลายๆภาคส่วนมาร่วมช่วยเหลือ
ใช่
จริง
แต่ว่าถ้าหลวงปู่อยู่ตั้งแต่เจเนอเรชันนั้น หมายความว่าจะเคยได้ช่วยเหลือใครไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใครมาก่อน
อืม
อืม ต้องมานั่งลองดู
เออต้องมาดูอ่ะ
ว่าเขาจะเล่ายังไง
ว่าแบบ ว่าจะอายุประมาณไหนอะแบบหมายถึงแบบยังไม่ได้เฉลยออกมาเลยอะแต่ว่า
อืมใช่ใช่ เพราะในโลก
แต่ว่า
ต้องโตมากต้องแก่มาก
แต่ว่าดูจากในรูปอ่ะไม่
แต่ต้องแก่
อืม
ได้ดูอายุเยอะไปกว่าปู่
มากเลยนะ
เนาะ
เสกกับ
นั่นน่ะสิ
ย่ายายยายขนาดนั้นนะยายสีอ่ะ
จากรูปนะแต่ยังมองไม่ออกว่าใครเล่นเลยอะเขาไม่ได้ดูแก่แบบงอมๆนะ
ใช่ ใช่หรือว่าแบบเป็น feel แบบเป็นเป็นใครสักคนหนึ่งในอดีตแต่มาเกิดใหม่เป็นพระอะไรอย่างนี้หรอ
มันเรายัง
ไม่รู้
แต่ว่าอาจจะแบบ
ไม่รู้เลย
ความแบบดำรงศีลดำรงอะไรมาอาจจะแบบมีความแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อเกตเกต
อืม
ย้อนอะไรอย่างนี้ได้
ใช
เพราะว่าเขา
เหมือนกันหรือเปล่า
่
แบบบอกแค่ว่าเป็นคนรู้จักของปู่เสก
อืมใช่
อืม
ยังไม่รู้
นั่นทุกคน
อาจจะแบบไม่รู้เหมือนกัน
ต้องมารอติดตามอะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
เออ ว่ารู้จักลำพึงใน status แบบ
เออ จริงเพราะว่า
ใช่
แบบใดจำอดีตชาติได้หรือ
ปู่ อืม
เออ
แบบ
เพราะว่าปู่บอกแล้วว่าปู่รู้จัก อืมนางลำพึง
เออเนาะ
เออ
ก็มารอติดตามกันนะคะทุกคนแบบ
ใช่ค่ะ
สนุกมาก
เป็นการอัดที่ยาวนานมากๆแบบเพราะว่า
จริง
สอง
มันยาว
มันยาว
สอง
จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูจนจบหรือเปล่าแต่ก็ขอบคุณ
จริงๆค่ะ
ใช
มากๆนะคะอี
่
พี ที่แล้วคือแตกแตนมากแบบ
จริง แตนมาก
ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ยังแบบรอ
อืม
react ช่องเราเนาะฝาก
ใช
อืม
ติดตามกันไปจ่นจบด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย